จะซื้อต้นไม้อะไรนักหนา
อันนี้คือวิธีบำบัดของ MadamPam นะแมวตุยเราก็ต้องซื้อมาเพื่อดามใจนะคะเพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนและต้นไม้ที่ปลูกอยู่ข้างหน้านี้ต้นไม้แดดค่ะซึ่งตอนนี้ต้นไม้แดดเป็นอย่างนี้แล้วค่ะเห็นไหมว่ามันไปแล้วพอรากเน่า
แต่อันนี้มันไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นปลา
อยากกินปลาทอดไม่ใช่เหรอเลี้ยงให้โตก่อนแล้วค่อยทอด
ทำไมหน้าใสจัง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนไปถ่ายคลิปอะทาเซรั่มบำรุงผิวก่อนไม่ได้เราจะปล่อยให้หน้าเราเนี่ยพังตามอายุขัยไม่ได้เพราะเราคือคุณยายวรนาถสวดมนต์เนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะคะทาก่อนนอนแล้วก็ทาตอนเช้าหน้าก็จะเป๊ะจะใสอย่างนี้นะคะ ตัดนะคะสวยๆค่ะเดี๋ยวน้องก็ยาวนะคะเพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยแต่ไม่ต้องตัดให้เหลือแต่ตอเหมือนกับกรุงเทพมหานครนะคะ
เออดีและแม่มันก็ปล่อยให้ลูกโดนลุม
อย่าทะเลาะกันตู้ไม่เห็นมืดเลยปลาเหมือนกับอยู่ในท้องทะเลลึกนะคะดังนั้นเราต้องซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนค่ะและถ้ายิ่งตาสีดำด้วยกูยิ่งไม่เห็นเลยค่ะหายไปเลยค่ะและนี่คือแท่งหันษาที่ช่วยทำให้ไฟสว่างขึ้นในราคา 2,200 น่าจะได้แล้วแหละโอ้ยขาวสว่างจนตาบอดไปเลยข้าง
เต้าหู้ชอบสารแหนเหมือนแม่เองเลยนะ
แม่สารแนและพ่อมันเรียกอะไรคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าบ้าน MadamPam เนี่ยต้นไม้เยอะเกินเราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน MadamPam มีต้นไม้เยอะมีปลาเยอะแต่คุณมีผัวเยอะมีเมียเยอะดิฉันยังไม่ก้าวก่ายเลยค่ะตอนนี้เนี่ยแดดไม่มีเลยทำให้ต้นไม้เนี่ยรากเน่านะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติมากอยู่ได้ก็อยู่ไม่อยากอยู่ก็ไปนะคะซื้อมานะคะจะยกกระถางออกก็ได้นะเป็นคนฉลาดเห็นไหมล่ะต้นไม้เลยสวยตลอดบ้าน MadamPam คะทำไมต้นไม้ MadamPam สวยจังเลยคะขอซื้อใหม่นะคะง่ายสุดค่ะแต่ตามหลักฮวงจุ้ยนะต้นไม้ที่ย้อยๆเนี่ยเขาไม่ให้เอาไว้ข้างบ้านเขาให้เอาไว้หน้าบ้านใส่ไปเลยค่ะร่วมรักสามัคคีนะคะอยู่ด้วยกันได้อ่ะสวยแฟนคลับบอก MadamPam ไม่สวยนะคะบางคนก็บอกสวยเหมือนไม่ใช่คนความสวยมันบังเกิดเธอต้นลาเวนเดอร์นี่เราก็ชอบชอบเหลือเกินนะนี่คือการจัดสวนแบบง่ายๆแล้วก็มีความสุขของ MadamPam ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการปล่อยปลาปลาสิงลุงต่อไป ไปค่ะเริ่มเลยค่ะดีทิป สรุปปลาที่อึดและทนที่สุดตอนแรกเราคิดว่าเป็นริวกินนะคะสรุปไม่ใช่ค่ะเป็นน้องสิงค่ะและนี่นะคะคือสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวค่ะที่เราเลี้ยงในสวนนะคะเราเลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ช่วยให้เราสวยนะคะเมื่อหอยทากไม่โอเคอะไปอยู่นอกบ้านลูกไป
จากบ้านสวยๆงามๆตอนนี้กลายเป็นสวนนงนุชและอีกหน่อยถ้าเกิดเมียไม่หยุดจะกลายเป็นสวนวรนุช
สวนนงนุชมึงยังได้ค่าเข้าแต่สวนวรนุชมึงได้เมียเป็นแน่ สวยสวยเหมือนเจ้าของบ้านนะคะ
สวยค่ะ
ถ้าไม่สวยก็ซื้อใหม่นะคะ
สวยมากเลย
แล้วมาดูฝั่งนี้ค่ะสวย เทคนิคความสวยคือถ้าไม่สวยก็ซื้อใหม่จบนะคะถ่ายต้นไม้สิไม่ต้องถ่ายกูเขารู้แล้วว่ากูสวยคุณวิทย์ก็
อืม